ตัดสินครับรุ่นพิเศษ แม่ส่งลูก รางวัลอันดับที่ เอาผมเพิ่งเห็นครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ นะครับอาจารย์จากมหาวิทยาลัยกาฬสินธุ์ครับ บ่าวเกษตรนะครับ รางวัลอันดับที่5หรือชมเชยอันดับที่2คือควายหมายเลข6ครับ
แม่ทองคูณมากับน้องมุกดาค่ะจากนกแก้วฟาร์มจังหวัดนครราชสีมาค่ะ
รางวัลอันดับที่4หรือชมเชยอันดับที่1คือควายหมายเลข9ครับ
แม่แพรไหมพร้อมกับลูกของเจ้าไม้นะคะจากนิลนีฟาร์มจังหวัดนครราชสีมาค่ะ
รางวัลอันดับที่3หรือ รองชนะเลิศอันดับที่2คือควายหมายเลข7ครับ
แม่กำไรหยกและน้องหยกสยามนะคะจากพอมีแหงฟาร์มจังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะ
เหลือ2ตัวครับคือหมายเลข1กับหมายเลข2ครับ
ฟาร์มเดียวกันด้วยนะคะมาด้วยกันนะคะมาแข่งกันเองหมายเลข1แม่สวยและน้ององุ่นค่ะหมายเลข2แม่บัวเงินและน้องบารมีทองนะคะจากควายงามฟาร์มฮักค่ะ
แล้วก็ เป็นลูกของทะเลทองทั้ง2ตัวนะครับแล้วก็มีวันนี้เรามีน้ำเชื้อทะเลทองมาแจกฟรีด้วยนะครับต้องบอกไว้ด้วย
ค่ะ ค่ะนี่
รุ่นแรกเราขยับไม้ขยับมือนิดนึงนะครับ หมายเลข1ยกมือครับ นี่สาวสวยครับ เจ๊บุตรนะครับแม่สวยกับน้องหมูหมายเลข2ยกมือครับ หนุ่มหล่อนะครับลุงพลนะครับหล่อลงพุงจากสารคามนะครับ พี่น้องครับ ใครคิดว่าแชมป์รุ่นนี้จะอยู่ที่หมายเลข1แม่สวยคนจูงคือเจ๊บุตรสาวสวยขอเสียงปรบมือครับ
คนคือแม่ควาย
หรือ ใครคิดว่าแชมป์รุ่นนี้จะอยู่ที่หมายเลข2คนจูง ลุงพลหนุ่มหล่อจากสารคามลงพุงนิดๆขอเสียงปรบมือครับ โอ้โห FC ลุงพลเยอะนะ และ แชมป์ แม่สองลูก งานมหกรรมประกวดควายงามควายยักษ์ควายแคระลุ่มแม่น้ำชีครั้งที่1ในงานบุญคุณลานอำเภอกันทรวิชัยประจำปีพุทธศักราช 2568 รุ่นแรกของวันนี้ คือควายมาจากชัยภูมิแน่นอนนะครับ และแชมป์คือควายหมายเลข หมายเลข 1ครับ
แม่สวยและน้ององุ่นนะคะ จากควายงามฟาร์มฮับค่ะ และแม่บัวเงินนะคะ ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับ1ค่ะ ขอแสดงความยินดีกับทุกรางวัลด้วยนะคะ เรียนเชิญท่านคณะกรรมการค่ะ
ครับขอสวัสดียามเช้านะครับวันนี้รุ่นแรกก็คิดว่าเป็นงานเบาๆแต่ก็ไม่เบาที่จริงการประกวดแม่ส่งลูกเนี่ย มีมาในส่วนของควายในส่วนของวัวเนื้อเนี่ยเขามีมานานแล้วนะครับแต่วันนี้ กฎเกณฑ์กติกาในวัวเนื้อเนี่ยเขาจะไม่